กระบวนการจัดการความรู้นะครับ เป็นกระบวนการที่ช่วยเกิดการพัฒนาของความรู้นะครับ หรือการจัดการความรู้ที่เกิดขึ้นภายในองค์กร หัวใจของการจัดการความรู้มาจากหนังสือนะครับของแม็กเกอร์เกอร์นะครับ อันแรกครับเขามองว่าความรู้เนี่ยคือพลังครับ อันที่สองครับความสำเร็จของการถ่ายทอดความรู้ไม่ใช่อยู่ที่คอมพิวเตอร์หรือเอกสารครับแต่อยู่ที่การมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนด้วยกัน อันที่สามครับ จุดหมายปลายทางความสำคัญของความรู้เนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ตัวความรู้ครับ แต่เป็นการนำไปปฏิบัติครับ อันที่สี่ครับ นิยามใหม่ของผู้จัดการคือผู้ซึ่งทำให้ความรู้ผลิดอกออกผล หลายองค์กรครับพยายามจะทำ เค เอ็ม นะครับ ผ่านตัวพนักงาน ผ่านหัวหน้างาน แต่พอไปถึงผู้บริหาร ผู้บริหารไม่สนับสนุน ไม่เห็นความสำคัญของการทำ เค เอ็ม ว่ามันจะช่วยพัฒนาคนพัฒนางาน แล้วก็พัฒนาองค์กร สุดท้ายมันก็ไปไม่รอด